เด-รัฐฉาน
รู้ชะตากรรมแพ้คดี
ระดมสร้างภาพทำประโยชน์ต่อสังคม
หวังศาลลดโทษ สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ
คิงส์โพธิ์แดงทุกทุกท่าน
วันนี้คิงมีเรื่องเกี่ยวกับชะตากรรมของไอ้ทนายเดที่มาจากรัฐฉาน หรือใครจะเรียกว่าไอ้เดถั่วดำ
โดยคิง
ได้รับการบอกเล่ามาจากทนายคนหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานอเวจี
เอ้ยทีมงานอเวนเจอร์
ของมันนั่นแหละทนายคนนี้เขาเอาตัวออกห่างไม่อยากสังฆกรรมกับทั้งไอ้ตั้มและไอ้เดเขาเลยมาบอกให้ฟังว่าไอ้เดมันรู้ชะตากรรมแล้วนะว่ามันจะแพ้คดีที่อาจารย์ออสนักเคมี
ฟ้องกลับมัน
และจะแพ้คดี
หมิ่นประมาท
สื่อผู้เฒ่าสนธิที่ฟ้องมันด้วยรวมๆแล้วอาจจะได้รับโทษไม่ต่ำกว่าสองปีไอเดจึงพยายามสร้างภาพว่าตัวมันนั้นมีคุณกับสังคมมีประโยชน์ต่อสาธารณะ
ด้วยการโพสต์เฟซบุ๊ก
ให้ความรู้ด้านกฎหมายและคดีความต่างๆกับประชาชนแบบรัวๆจ้าพี่น้อง
โถไอ้รัฐฉาน
ก่อนหน้านี้ปากกล้าปากดีท้าตีฟ้องเขาไปทั่วพอจะไม่รอดก็พยายามสร้างโปรไฟล์ให้เป็นคนดี
กับสังคมเลยนะมึง
คิงก็เลยเข้าไปดูในเพจของมันว่าเป็นตามที่ทนายอเวนเจอร์คนนั้นบอกมา
จริงๆไหม
ปรากฏว่าจริงเว้ยเฮ้ยพักพวกจากที่ไอเดเอาแต่โอ้อวดท้าทายปากเก่งตอนนี้ความปากดีถูกลดดีกรีลงไปเยอะเลยแถมในเพจก็พยายามโพสต์เรื่องความรู้ด้านกฎหมายจากคดีต่างๆเต็มไปหมดมีการโพสต์ภาพท่านพุทธทาสภิกขุด้วยนะ
ว่า
คนฉลาดไม่ใช่ฉลาดแค่พูดแต่ต้องรู้จักนิ่งอย่างมีสติอ่ะพวกเราคิดเหมือนกันไหมว่าไอเดมึงจะเอาพระสงฆ์องค์เจ้ามาโหนเหรอสิ่งที่ท่านสอนมึงไม่เคยทำเลยมึงเคยนิ่งอะไรเหรอเดกูเห็นมึงนั่นแหละที่พูดโอ้อวดพูดเข้าข้างไอ้ตั้ม
พูดแก้ต่างแก้ตัว
เดือดร้อนแทนไอ้ตั้มยังกับมันเป็นลูกความมึงอย่างนั้นแหละแม่ปะโถแต่พอคดีน้องแตงโมที่มึงเป็นทนายมึงกลับนิ่งสงัดพยายามสกัดดาวรุ่งสกัดพยานหลักฐานต่างๆที่สามารถเอาคนผิดมาลงโทษให้น้องแตงโมได้มึงเสือกเอาออกซะหมดแม่ยิ่งไปกว่านั้นไอเดที่มาจากรัฐฉานมันกลัวว่าโพสต์สร้างภาพวันนี้อาจจะไม่พอที่จะให้ศาลเมตตาลดโทษมันก็ได้ไอเดแม่มถึงขั้นไปขุดรูปภาพเก่าๆสิบกว่าปีที่แล้วมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กของมันกันเลยเพื่อจะได้สร้างภาพว่าเออศาลที่เคารพผมทนายเดชาจากรัฐฉานทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมมายาวนานนี่ไงผมเคยเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านกฎหมายด้วยสิบกว่าปีที่แล้วทุกวันนี้ผมก็ยังให้ความรู้ประชาชนฟรีๆอยู่นะจ๊ะศาลโปรดลดโทษให้ผมเดชารัฐฉานด้วยเถอะนะครับ
ห้อง แม่มีเห่าสวนด้วย
คิงอยากจะให้ถึงวันที่ศาลตัดสินคดีไอเดเร็วๆจริงๆเลยคิงจะดูว่ามันจะคานเข่าไปกราบขอโทษไปไหว้ขอโทษอาจารย์ออสกับลุงสนธิไหมแบบเดียวกับที่มันต้องไปขอโทษสวเสรีทนายความรุ่นพี่ของมันจากคดีที่มันปากหมาไปด่าสวเขาครั้งนั้นมึงยังโชคดีนะไอเดเพราะสวเสรีเขาเป็นทนายรุ่นพี่มึงเขาสงสารมึงไงไอเดเขาเลยให้อภัยถอนฟ้องแต่สำหรับอาจารย์ออสและลุงสนธิเขาประกาศแล้วว่าสุดซอยแล้วที่มันไปฟ้องเขาทำนองว่าฟ้องเดมาเดก็ฟ้องกลับนะไม่โกงแม่ก็หวังจะเอามาอ้างต่อรองว่าถ้าคุณฟ้องผมผมก็จะฟ้องคุณทำแบบนี้มาทั้งชีวิตมึงเลยนะไอเดแต่ในครั้งนี้มันรู้ตัวว่าไม่รอดแน่จึงออกมาสร้างภาพไว้อ้อนศาลให้ใจอ่อนลดโทษให้มันคุณทนายที่เล่าให้คิงฟังยังสายหัวด้วยนะว่าแกบอกมาว่าไอเดแม่งหวังถึงขั้นจะขอให้ศาลพิจารณาโทษให้รอลงอาญาแทน
ถุยถุยถุย
แต่บัดนี้มึงได้เข้าไปคลายทุกข์ทุกข์ในสังเตแน่นอนคิง confirm
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไปให้ไอ้ทนายเด-รัฐฉาน
ให้คิงอีกทีนะจ๊ะ